โอ้ my god นี่เหมียวคิดยังไงเนี่ยถึงได้มาที่เนี่ย ดูสิเนี่ยมีแต่พวกวัยรุ่นตูดหมึกทั้งนั้นเลยป้า เขามองใครอะป้า
มองแกสิ
ว้าย
เฮ้ย
I'm sorry เต้นต่อเลยนะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
มานี่สิ
เราไปดูปิ๊กดีกว่าครับ เดี๋ยวปิ๊กก็ขึ้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
นั่นนายเยาดิครับแม่คุณมา เฮ้ย ตายแล้ว
พี่ฮาด เฮ้ยเจนถ้าอย่างนั้นอ่ะนี่รู้แล้วล่ะเจนเราไปเดินผ่านหน้าพี่ฮาดกันดีกว่านะพี่ฮาดเขาจะได้หึงเราไง
เฮ้ยไม่ได้ ไม่เอาเขาก็รู้หมดสิแผนแตกแย่เลยนี่ทำไงดีครับคุณแป้ง
ฉันต้องไปบอกปิ๊กแล้วอ่ะปิ๊กยังไม่รู้ว่าแม่มาเลยอ่ะ
เออ
รู้แล้ว
เตรียมตัวได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
ปิ๊กแม่ได้เวลาแล้ว
ไงดีเดี๋ยวปิ๊กต้องขึ้นแล้วอ่ะ เรื่องอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ตัวใครตัวมันเถอะลูกเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
เอา คุณจะไปไหน
ไปดอกนู่นไง
ไปหลบดิไงแล้วแม่อยู่ทางนู้นนู่นผมไปทางนี้สิเร็ว โอ้ย
ว้ายเดินชนกันว้านี่ แล้วจะยืนโง่อยู่ทำไมล่ะเราเนี่ย
เออไอ้หนูไอ้หนู พอจะรู้จักเพื่อนชื่อปิ๊กมั้งไหม
รู้จักดิป้าป้าจะเอาปิ๊กไหนอะครับ ผมรู้จักทั้งหลายปิ๊กป้าจะเอาปิ๊กวิสุทธิกษัตริย์ปิ๊กคิกคาปูหรือปิ๊กปากกระเป้าครับ What's up?
Hey yo what's up? Hey yo what's up?
นี่ ถามว่าอะไรไอ้พี่หาด ฮะ ก็โดนล่อเป้าหรอก
Oh my god you're so rude ป้าหยาบคายมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไปที่อื่นลูกกูขอร้องไปหาป้ากันที่อื่นไป
ไม่ได้เหรอ
ไปไหนก็ไปเลย
ไงเล่า
ดีสิคุณ เฮ้ยนี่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 ตรงนี้คุณเข้าไปเร็ว ไปเร็ว ไปไป
วันนี้พวกผมก็จะมาแรปจะมาโชว์วันนี้พวกผมก็จะมาแรปจะมาโยกไม่ได้ จะมาคุยไม่ได้จะโมโหถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกัน let's go สวัสดีครับ ผมชื่อชินวุฒิผมชอบร้องแรป
อุ้ย อืม เล่นซะเสียวเลยนะตัวเองอืม
เสียวอะไร
เอ้า ก็เสียวแม่คุณจะเห็นไงแหมคิดทะลึ่งเลยสิท่า ไงอะไรแล้วโอ๊ย
ไปที่อื่นสิมาตายหมู่กันทำไมล่ะ
โอ้โหอา
แยกกันตายเด้
แยกกันตายผมแยกออกไปเกิดน้ายาวเห็นเข้าอาก็ตายอยู่เหมือนกันนั่นแหละ อยู่นี่
นี่ซ่อนหาได้คน
เหนียว ซ่อนหาไม่ต้องเบา เดี๋ยวเยาวก็ได้ยินหรอก
เฮ้ย แม่เหยาไปแล้ว
เหมียวโอ้ย เหมียว เหมียวหายไปไหนอะ พี่ห้านหาทั่วงานแล้วเนี่ยโอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ ฮัลโหล อ๋อจุ๊บเหรอจ๊ะ คิดถึงสิจ๊ะ รักมากด้วย จ้ากันเดี๋ยวพี่ห้าไปหาเดี๋ยวนี้แหละรักจุ๊บคนเดียวเลยไม่มีผู้หญิงอื่นเชื่อพี่ห้าเถอะจ้า เชื่อพี่อ้าไอ้วะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
และต่อไปคือวงที่ทุกท่านรอคอย The Big Band
Yeah man Yeah man เออ ready พร้อมไหม
เย้
เริ่มกันเลย เออเออ ปักโฮ say ho say เพียนเพียน say ดุกดุก Yo, but ho say ho, I'm doing rap for in this rap show. You better nod your head and move your toe. And if you don't know, here we go. Just listen to my freestyle. You be fine in this world tonight. Ho, เพียนเพียน say ดุกดุก
แป้ง พ่อว่ามอบตัวเถอะลูก
โอ้อาสู้กันสิอาอย่าเพิ่งยอมแพ้นะอย่างมากก็แค่ตาย
นี่ยังไม่ทันสู้เลยกูก็ตายแล้วอ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งยอมนะสู้เขาหน่อย
โอ้ เสเพี้ยนเพี้ยน
ไปแล้วลูก
เสดุกดุก Scream Yeah man my boy my boy here
โยเฮ โฮ
here
เฮ เฮ
เอ้ เอ้ your ass must our ass and hard the ball say ho
โอ้
Say เพี้ยน
พ่อคุณนะ
Say ดุก
เอ้าเฮ้ย
พี่ครับพี่ครับ
เออ
พี่ลูกกุญแจครับ
ใช่ป่ะคุณ
ไม่ใช่ เออใช่ใช่ขอบใจแล้วน้องรู้ได้ไงว่ากุญแจพี่อ่ะ
เอ้า
อ๋อ ป้าคุณน้นเขาให้เอามาให้ครับ
เออ
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามทั้งหมดหลบลูกระเบิด หลบลูกระเบิดไม่ทันแล้ว ลูกใหญ่ซะด้วย